เดียวเลยว่าน่ะเขาบ่มามื้อนี้ฝนตกตอนเช้าดิ
โอ้ย บุ้มแล้วบุ้มแล้วบุ้มแล้ว งามบ่ตุ เออบ่าวทาได้เป็นคนเลือกค่ะนะ เอาแบบบ่คือหมู่นะ กับทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะปาลุงกันเบิดสุขุสุคนคือเก่าพี่น้องเลยเนาะ มื้อนี้เปิดภาพขึ้นมาพี่น้องเนาะตอนนี้ทางสร้างเพิ่น กำลังเอา เมทัลซีทมาส่งเนาะหรือว่าหลังคาพี่น้องเลยเนาะ ไปสั่งมื้อนี้ก็ได้มื้อนี้เลยนะพี่น้องเนาะ ป้าเพิ่นเฮ็ดให้ไวดีเนาะ อันสาวมุกดาไปสั่งแล้วก็กลับบ้านยังบ่ทันได้อันนั้นซ้ำพี่น้องมาพอดีประสบกันอยู่ในทางเลยเนาะ
คนงานเนาะ ผู้เดียวเลยว่าน่ะเขาบ่มามื้อนี้ฝนตกตอนเช้าดิ
โอ้ย บุ้มแล้วบุ้มแล้วบุ้มแล้ว เปลี่ยนขางลงบัดนี้ โอไปซั่นเลยบ่ เบิ่งเด้อ คนงานเพิ่นมาบ่ครบพี่น้องมาผู้เดียว
ห่วงเนาะ
โอ้เฮือนมาทาสีม่วงพะนะพี่น้องเอ้ย
ลงเบิด มันบางไอ้ สีกลางนี่บ่มี ไปพักไว้นี่ก่อนบ่ได้บ่
ฮะ
พักไว้นี่ก่อนบ่ได้บ่ มื้อจะมุงแล้วอ่ะ
แม่นแม่น
พักไว้นี่ก่อนก็ได้มันยากมันต่อเที่ยว
เออเอาลงหัน
เดี๋ยวมันสิ
เอาลงหันก็ได้
แม่นแหละแม่นความลาวได้ บัดนี้สิเอาลงอันลุมพี่บัดนี้พี่น้องเอ้ย งามบ่ตุ เออบ่าวทาได้เป็นคนเลือกค่ะนะ เอาแบบบ่คือหมู่นะ เออควาง
ง่ายกว่า
เออ
ไปพุ่นก็เฮาใส่อีกมันหนักฮักนะฮะ
ไปจังดี นั่นได้บัดเจ้าตัดไม้ขาวหั่น
แม่นแหละ
มันยากจะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่ เอาสามบ่
สามเลยติ
บ่ได้เคยเด้อนี่ สามหมดเลย
เออ
เออเพิ่นได้ทางหลังลิ้นทางลิ้นก็งามจ้ะ
เบิ่งเด้อระวังเตะสนเด้อระวังเตะสน
โอ้ยเลยโอ้ยเลยโอ้ยเลย เอาไปลองเลย คักนะมัน คักบ่ เอาจะคักแล้ววันนี้
เออ
เพราะว่าปีนี้มันเนาะความหัวเนาะมัน
ข้ามหัวสูงอะไรอย่างวะ
มันชุดแขนเนาะมันก็ต้นเนาะมันต่ำมันสูง
เกิดสิมาฮอดเนาะทางยากเนาะ
หญ้าและยามนี่นะ
อีกสัก3-4 ปีทาง
ว้าว
เป็นนายกก่อนเนาะ
เออตาย
เอาของนี่แล้ว
ยกของ <laughs> เอารถโม่เด้ย่อปูนบ่ เอ้ยน่าเพิ่นมาเป็นตาหัวนะพี่น้องเอ้ยนายก
ทำให้เองคือสิแล้วเนาะตุ๊
โอ้
ทางอันใหญ่ยัง
หุ้นกัน
รถไปรถจักร
หุ้นกันนั่นแหละ
เมืองแห้งนะ
ครอบครัวหนึ่ง
อ้าวไปมันเบรกรถ พ่งออกกลางทางผมเลย
อ๋อ
ตายตัว
โอ้30 ปี
เอาหน้าเป็นได้
<laughs>
เอ๊ะมัน
เออ
ปีนึงปีนึงเยอะอยู่นะ
ปีฮอดนี้ มาแต่บ้านพูดแล้ว อีก30 ปี ฮอดทางดำมา60 ปีเลย
30 ปี
อืม เดี๋ยวพูดไปง่ายมาบ่นั่นน่ะ
หางลิ้นเฮ็ดสำนักพอดีงามเลยงามหางลิ้นสำนัก
เฮ้ยช่องแผ่นนั้นบ่ได้ง่ายมาพี่บ่ เฮ้ย ช่องแผ่นนั้นบ่ได้เอามาพี่บ่
เอามาพี่ก็ได้
เออเอามาด้วยนะ
มารถ
เออ
ลงกันแล้วเอามาพี่รถ
ไปป้าพูดถึงน้องควายเอา
บ่บัดอันมาแล้วอันทางระบาวเพิ่นเฮ็ดตัดไม้ตัดต่อแล้วมันตกทับได้เออ ตัดแล้วเนาะอืม
แต่มันตกตกถึงเนาะ
มีหางลินนำพี่น้องเลย
จะแพงหางลิ้นเนาะ
เออ
แม่นดีงามกันนี่
เออ
เออนั่น
ยอสวยตัวนั้นก่อน
ได้ขังนั่นได้อยู่แต่
เออไว้น้ำมูกอะ
ได้แต่มันกายจะแค่น่ะมาให้คอยแน่
ชี้แม่บ่าวบ่ท้องเลยน่ะพ่ออยู่บ้านเจ้าเนาะ
ไหน
ตัวนั้นเจ้าลบนะ ลบแข็งลบขอบแข็ง
ขอบข้าง
พ่อก็ใจรถเขาว่าก็ได้นะมันสั่นเนาะ
หึ
เข้าท่ากรรมการ
บ่ บัดโคกนี่เขาว่ามีอยู่บ่สีนี่บ่มีใช่ไหมจัก สีม่วงพี่น้อง สีบ่าวทาเป็นคนเลือก ใช่ลูกละใช่ใช่ใช่ไปทุกทีเด้อ
ต้องเอาคืนเราได้เลย
สีหลายหมด สีลบข้างคือกันเนาะ อ๋อ เธอแผ่นบ่ เธอแผ่นบ่
นั่งมาพี่
ลบข้าง เอาสีได้กว่า อันนี้คันนี้เฮาเดียวบ่เห็น
หืม เออ อยู่หั้นถ่าลูก อยู่หั้นถ่า มาพี้ มาพี้ ย้ายมาอีก โอ้ ดีแต่มาหน่อยแผ่นเนาะ เอา เฮ็ดคือหมู่อะน่ะ เออ เอา จัดไป <laughs>
ใหญ่ ใหญ่กว่าตัวนั้นเด้อ ใหญ่กว่าตัวเก่าแล้วบ่ ใหญ่กว่า
เมตร 10 บ่
กว้างกว่านะ
ลื่นหลายเส้นอยู่เด้เนาะ
ใช่ละ หืม บุ้มพี่น้องเนาะ เอาลงผิดท่า โดย อ้ายขอบใจคือกันเด้อ <laughs> ขอบใจหลายๆ โดย
มานี่
แล้วก็ปิดทางอันนี้นี่ ยันงัวเข้ามานี่ เจ้า ปิดรถนะ
โอ้
เดี๋ยวงัว เพราะว่าตารางงัวเพิ่นเลย เออ เออ ปิดไว้ งัวเข้ามา <laughs> ไปเหี่ยวเอง นำซ้ำมุ่นก็เข้าอีก เหี้ย เพิ่นเฮ็ดหลังร้านเองเพิ่นบ่นะ เฮ้ย น้ำเย็นยังอยู่บ่เฮ้ย
อันนี้เอาอันนี้ลุ่ม
โอ้
อยู่เทิงกัน บัดช่องลงยาก
เออ <laughs> เสียนห่านเอาบัดนี้พี่น้อง ห่าน เออ แต่ว่าคอนนี่เพิ่นยังบ่ทันได้ตัดเลยทุกคน <laughs>
ห่างกันก่อน
เออ
ยันเป็นยันเอาเพ่
<laughs> เออ
ยืนเฉยเลย
เออเออเออ หามื้ออื่นนี่ชัวร์ได้ขึ้นหลังคาแน่นอนได้เนาะประตูเนาะ
ขึ้นมาลงน้ำ
เออ
ใส่กระโตคนไหน
เฮาโหลด จักว่าอันบ่ละบ่าว อันมากรอบขามันมาต้องใส่น็อตอีกต่างหากไปจักบ่เฮาเลยลืมสวด น็อตสั้นๆนะแม่นบ่
เออเป็นแม่แล้ว
หันเด้เฮาเว้าแล้ว ออกมาแล้วถามว่าบ่นะเพิ่นน่ะอันเดียวโอ้ยมันสิยาวแท้ว่ะ
เออแบบนั้นแล้ว
มาต้องตัวสั้นๆเนาะ ต้องได้ไปซื้อมาให้เพิ่นอีกนะเฮ้ย
แล้วของเขาแล้ว
อืม
มันมีอยู่ในหนึ่งน้องอย่างเราก็
เออ
ชื่ออะไร
หน่อยโพด
เบิ่งก่อนนึง
จักแหล้วเบิ่งก่อน
แต่ว่ามีหลายตึกอยู่
เอาว่าอยู่กับพ่อยนะเฮ้ยมันต้องมีอันมาน็อตน้อยอีกได้เพราะว่ายิงกบข้างมันน่ะกบขอบมันน่ะว่ะ
นอกยิงไม่นะแบบเลยยิงได้กับแปลกๆเออคนอ่านนะ
เออวะ
เขาจัดให้แล้ว
เขาให้แล้ว
เขาชื่อบอกเขาว่า มุ่งค้าไม่
อืม
เออบอกเขาแล้วว่า
อืม
หนักยิงไม่ยิงเล็กเด้
จะนายว่าคือสร้างนี่บ่ได้แล้วเนาะ
ฮะ
จะนายว่าคือสร้างนี่บ่ได้แล้วว่ะ หลังคานี่มันเหมาะสำหรับกับแบบว่าหลังคาเล็กว่าซั่น <laughs> โอ้ ในประตูเห็นยังอันนี้เบิ่งแน่น่ะ เป็นโรงเรือนเฮ็ดได้ตู้มันก็เลยหกในนี่น่ะ
นี่นะ
อืม มันนี่เพิ่นมาออกบัดนี้ธงเฮ็ดว่าสิเอาลงไปให้หน้าผัดบ่ได้เอาไปเลยผุยเด้นำหั่นน่ะ
โอ้
เออ นี่เตรียมหลังร้านไว้
ก่อน
<laughs>
ติดบ่
เออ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 แล้วเบิ่งหน้าคิดว่าอันแบบเป็นอ้ายเป็นน้องนะเฮาก็บ่ฮู้จักปานใดนะ
ค่ายเดียวกัน
เออทหารค่ายเดียว <laughs> เออเนาะ
เห็นไหม
อืม ได้บ่ อืม
ผู้ดียังผู้เดียวแหล้ว
อืม
ผู้เดียวแล้วแหละ
เอออันนั้นเมื่อวานนี้เฮาให้พ่ออีนางถามแล้วเจ้าว่าอันก่อโบกสาบน่ะแบตละ150,000บ่เจ้าว่านะ
เออเรียบร้อย
เออแต่ว่าบ่รวมเทพื้น
เออเทพื้นต่างหากแล้ว
เออเออเออ
นี่ครับก็แล้วก็โบกข้างนอกข้างในเด้
อืม แมตรละ 150,000เด้
เทพื้นต่างหาก
เออไล่แบบคือเวียดเลยเนาะ เอาบ่แม่นบ่แม่นไล่คือเวียดไล่แบบว่าคือแบบสร้างในเมืองเลยหั้นนะเขาเจ้าไล่เป็นแมตกะเลเลยหั้นนะ
จัก
เออ
อะไรเป็นเม็ด
เออ
เขาเฮ็ดอะไรนะของมันเฮ็ดนี่จะไปเนี่ย
เออฮับแต่ละเทื่อเจ้าก็มีแต่ไล่เป็นแมตแบบนี้ติ
แต่ก็ชื่อกับเม็ด50อยู่บ้าน
เออ เออ
นอกใน
อืมอืมอืม
เฮ็ดแต่บ่ บ่เท่านั้นบ่นำ
บ่ได้ตู้เอ้ยพูนโอ่งมันอ่างมันหูอยู่ใต้พู
พุ่นบ่ใช่
คอนสุดพูเออ
ตาย
ถ่วมหัวยืนมือ
ผู้ตาย
เออ อันนี้มันอันนี้บ่ตื้นมันซื่อๆนี่พุ่นบ่เลิกมันอยู่พูน
ว่าจะเนาะ
เออรถแมคโครได้จกลงเลย
ว่า
อันทางมาทาน เฮ็ดอ่างปลาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ไปซื้อปลามา เบิด300,000กีบโอ้มีตัวตายนำได้พอเอ้ยนี่ น่ะมึงเนี่ยตัวนี้ตายแล้วอันนี้นะปลากิแลบนี่ โอ้มันอยู่นอกพี่ได้นี่ อยู่นอกถุงพี่น้องเอ้ย ซื้อปลามาปล่อยสาม ซิมีสามมุกดาเอาปลาเกล็ดแลบเนาะปลาเกล็ดแลบก็แบบนี้นะพี่น้อง ปลาเกล็ดแลบแล้วก็ เออเพาะ แล้วก็ปลากินหญ้ากับปลาปากแล้วก็ปลาขาวมันปลาขาวมันอาจจะแพงพี่น้องเนาะตัวละ1,000กีบเนาะหรือว่าตัวละ3 บาท4 บาทประมาณนี้ เอาสามแนวไปก่อนพี่น้องเนาะเงินบ่หลาย ปล่อยพอได้แบบว่าได้ตึกยามแลง
บ่ได้ว่าตึก
<laughs> เออ ปลากินหญ้านี่อาศัยแบบว่าเวลาเราลงน้ำแล้วมันสิดองขึ้นมาเลยแบบมันโซ่นะพี่น้อง โอ้ตัวนี้เสียชื่อบ่ทาเอ้ยเสียดายเด้ ใช่ละทูจ้าปลาลุงได้นี่ ทูย่าทูย่า ทูใจ ทูใจทูใจทูใจได้นี่ โห เออ มันอยากจะเฮ็ดได้บัดนี่ ปี๊บ คืออยู่บ่เด้ คือบ่ปล่อยลงรถ
ปล่อยบ่ได้แล้ว
มันเป็นอะไร ใช่ละ ไถ ป๋าป๋าเว้าดูป๋าป๋าเออป๋า ป๋า โอ้ยยายสังเวียนน่ะพี่น้องกลางไว้3 เดือนที่แล้วยังบ่ได้ใส่ปลาจักโต ทรงอยู่บ่เด้ <laughs> เพิ่นสิปล่อยใส่แบบ เฮ็ดคืออันนั้นก่อนหั้นนะพี่น้องเลี้ยงให้มันใหญ่ก่อนแล้วเพิ่นน่ะสิเอาอันเอาห้ำเอาหยังมาอันเกลือให้มันกล้ามันใหญ่จักหน่อยแล้วจังปล่อยลงหนองใหญ่นะเป็นหยังมาถาคือบ่ปล่อยลงหนองใหญ่เลย เป็นหยังคือบ่ปล่อยลงหนองใหญ่เลย
บ่ต้องเกลือก่อน
เกลือให้มันใหญ่ก่อนติ อันนี้ก็หนองหลังบ้านพี่น้องก็ยาวเลยเด้อพี่น้องเนาะแต่ว่า น้ำขุ่น เป็นน้ำดินแห่ดินดากเนาะ น้ำจะขุ่นแน่พี่น้อง ลุกไปลูกลุกลุก ไปเมื่อป้าไปดิป้าไปไป ไปมาพี่ไป ยังไหม ล้ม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 ยังมาไหม มาพี่ล้มนะคะมาพี่พี่พี่เตะสนเลย มาพี่พี่ยังมาพี่ เออสังกะสีลูกมุงเฮือนเฮาไปมาพี่ เออมุงเฮือนเฮาไปยัง พี่ยังมาพี่ ไปยังเมื่อไปเมื่อเฮือนเฮาผุนไปเมื่อเถียงผุนไป เมื่อหนึ่งเข่าไปป้าผุนเอามือไกลเพิ่นนะพี่น้องเลย ยุบยุบ ไปเมื่อไป เออไปย่างย่างย่าง ย่างไป เออย่างไปไปเออย่างไป สีกับแบบ สีเขาเอิ้นว่าสีอัน สีม่วงพี่น้องเนาะหลังคาสีม่วง สีเผือกเอ้ยมาพี่ลูกมาพี่ไปไปไป มุงนี่ประมาณมือสองมือก็อยากแล้วเนาะตู้เนาะ
เจ็บตัว
สองมือ
เนาะ
บ่มุงนี่ไวอยู่เลยตู้เอ้ย
โอ้ ไว้ตรงไหน
โหดิ <laughs>
คือ
หามุงได้บ่สองคนหรอว่าตู้
ตอนนี้แหละ
เออหาได้มุงได้สองคนน่ะไวอยู่
มันผู้เดียวมันนะคอยจ้อ
เออ
แต่ผู้เดียวมันให้ใจเย็นนะ
เออเฮ็ดใจเย็นซะนะตู้จังคัก
เย็นนะบ่ได้พาไปหิ้วไปบุญ
เออบ่พาวก็ยา
เข้าไปหามันก็หันท้องอันใหม่เนี่ย
<laughs> ยายข้าวยายยังก็คือแม่น แล้วเรียบร้อยได้พี่น้องเนาะเหลือแต่อันตัด ข้าวออก เนาะแต่ตอนนี้เพิ่นยังบ่ทันได้ตัด ดินก็เอาเข้าใกล้สิแล้วได้นี่โอ้ยมื้ออื่นดินเข้าก็แล้วแล้วนี่เนาะ
โอ้
เออ ดินนี่เพิ่นก็อยากเอาขึ้นสูงเลยแหละพี่น้องเนาะ โอ้สิเพียงเฮาหน้านี่เราสามมุกดาบอกให้เอาลุมบัว อันนี้ก็เผื่อไว้เนาะ โอ้ขนมื้อนี้มื้ออื่นก็แล้วแล้วอันนี้ ก็ไวเติบได้พี่น้องเนาะเราเฮ็ดผู้เดียวเรา ดินนี่ก็คือใกล้แล้วพี่น้องเนาะ ก็สิให้เพิ่นเอามาถมวังแจนั่นอีก เออไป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  โอ้ไวเติบได้พี่น้องเนาะผู้เดียวกันเนาะ ก็สิแล้วแหละ เฮ็ดมื้ออื่นคาบเที่ยงก็แล้วแล้ว เออไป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  เออ แล้วก็แปลงทางละส่วนทรายขึ้นจนเบิดพี่น้องเลย ไปโอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะขอบใจ FC เบิดทุกคนเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเนาะ กดไลค์กดแชร์เบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องสบายดี